สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะเดินอยู่ในเส้นทาง จากการเพิกเฉยสู่การพิพากษาโดยใช้สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามถึงสามสิบทั้งหมด แปดข้อด้วยกันนะครับ คำเชื้อเชิญของพระปัญญาหรือคำเชื้อเชิญของสติปัญญาโปรดอย่าลืมครับว่า ตั้งแต่ข้อยี่สิบสามเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเห็นครับว่า ผู้เขียนพระธรรมสุภาษิตนี้ได้ทำให้ปัญญาซึ่งเป็นนามธรรมนั้นให้กลายเป็นรูปธรรมก็คือกลายเป็นสุภาพสตรีที่ร้องเรียกร้องเรียกหาผู้คนที่สนใจในตัวเธอ และสุภาพสตรีท่านนี้มีชื่อว่า Wisdom หรือสติปัญญานั่นเอง หากเจ้าหันมาเชื่อฟังคำตักเตือนของเรา นี่คือคำเชื้อเชิญครับคำเชื้อเชิญจากสุภาพสตรีที่สวยงามผู้นี้ที่มีชื่อว่าสติปัญญา เราเห็นว่าครับว่าสติปัญญานั้น ทำให้เกิดโอกาสในการกลับใจให้กับพวกเรา สติปัญญานั้นไม่เพียงแต่ให้โอกาสหยิบยื่นโอกาสที่สองให้เรากลับใจ สติปัญญายัง สัญญาว่าจะประทานพระวิญญาณของพระเจ้ามาให้กับเรานั่นหมายความว่าเวลาที่ใครก็ตามที่ยำเกรงพระเจ้านะครับแล้วเขาได้รับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าการยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญาและพระวิญญาณของพระเจ้าก็จะ เสด็จเข้ามาในชีวิตของเขาเปรียบเทียบกับคนสมัยนี้ก็คือ ในสมัยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเราได้รับความรอดด้วยความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ และเราก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แน่นอนครับ เมื่อพระปัญญาหรือสติปัญญายื่นโอกาส wisdom ยื่นโอกาสให้เรากลับใจเราก็จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และการเผยพระวจนะการเผยพระวจนะนั่นหมายความว่าคือพระวจนะหรือพระคำของเจ้าที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ผู้ที่ได้รับพระคุณนี้ ฉะนั้นเองเราจะเห็นครับว่าพระเจ้าได้ทรงเปิดประตูแห่งการฟัง ฟังพระสุรเสียงชัดเจนครับว่าหากเจ้าหันมาฟังพระสุรเสียงหากเจ้าหันมาฟังคำตักเตือนของเราแน่นอนครับการกลับใจเกิดขึ้นความรอดเกิดขึ้นได้รับพระคุณเกิดขึ้นและได้รับพระวิญญาณเกิดขึ้น เราจะได้ยินเสียงพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นนี่ครับเมื่อพระปัญญาของพระเจ้า เธอเชื้อเชิญเราขณะนี้ แต่ว่ามีบางคนที่ไม่สนใจ คนเหล่านี้ครับในพระคัมภีร์ข้อสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าได้บอกว่าเราร้องเรียกแต่เจ้าปฏิเสธเราเหยียดมือออกแต่ไม่มีใครสนใจ นี่คือการตั้งใจเพิกเฉยครับตั้งใจปัดทิ้ง พฤติกรรมแบบนี้ครับเป็นพฤติกรรมที่ปฏิเสธ พฤติกรรมที่ไม่ยอมฟัง ด้วยหัวใจที่ดื้อรั้นดันทุรังนั้นก็ทำให้เขาใส่ใจไม่ได้ไม่ฟังไม่ได้ศัพท์ครับ ฉะนั้น นี่คือพฤติกรรมที่แสดงออกมาซึ่งแสดงถึงเจตจำนงหรือเจตนารมณ์เจตนาข้างในในใจคือเขาเลือกที่จะไม่ยำเกรงพระเจ้าแล้ว เมื่อเขาเลือกที่จะไม่ยำเกรงพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่สนใจคำปรึกษาของพระเจ้า ไม่สนใจเรื่องความยำเกรงพระเจ้าไม่สนใจเรื่องที่ว่าเขาจะฟังพระคำของพระองค์ฉะนั้นเมื่อคำตักเตือนมาถึง การร้องเรียกมาถึงเขาดูหมิ่นด้วยซ้ำนี่แหละครับคือการดูหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์คนเหล่านี้กลับใจไม่ได้เมื่อกลับใจไม่ได้ความรอดมาไม่ถึงเขาครับ และนี่ไม่ใช่ความโง่เขลาแบบบังเอิญนะแต่เป็นการโง่เขลาแบบตั้งใจปฏิเสธความจริงปัดพระวิญญาณทิ้ง ฉะนั้นตรงนี้เอง เมื่อเขาดูหมิ่น เขาไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าความรอดจึงมาไม่ถึงเขาผลลัพธ์ก็คือพระเจ้าหันหลังให้ครับในข้อยี่สิบหกถึงข้อยี่สิบแปดของสุภาษิตบทที่หนึ่ง เราจะหัวเราะเมื่อเจ้าประสบภัยพิบัติ แม้เจ้าจะเรียกเราเราจะไม่ตอบพี่น้องครับนี่คือความสยดสยองเป็นที่สุด นี่คือความโหดร้ายเป็นที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง เมื่อพระเจ้าไม่ตอบไม่เปิดเผยพระองค์เมื่อเราเรียกแล้วพระเจ้าไม่รู้อยู่ที่ไหนเพราะอะไรครับเพราะว่า ความรอดนั้นมาไม่ถึงคนเหล่านี้ครับ ภาพแห่งการว่าสะเทือนใจที่สุดเลยนะครับก็คือเวลาแห่งการไถ่พ้นผ่านไปแล้วครับผ่านพ้นไปแล้ว เวลาแห่งการไถ่ผ่านพ้นไปแล้ว นั่นคือเวลาที่เขาหมดลมหายใจ ประตูปิดลงครับเหมือนกับในยุคสมัยของโนอาห์ใครที่อยู่นอกเรือนอกนาวาก็หนีพ้นไม่ได้ คือไม่รอดนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาถึงข้อที่ยี่สิบเก้าข้อที่สามสิบนะครับ นั่นคือบทสรุปของความหายนะ เพราะเขาเกลียดความรู้และไม่เลือกยำเกรงพระเจ้าพี่น้องครับคนที่จะได้รับความรอดนั้นเขาต้องเลือกที่จะยำเกรงพระเจ้า เขาต้องเลือกที่จะอยู่ในทางของพระเจ้า เขาจะต้องรักพระเจ้าไม่ใช่เกลียดชังพระเจ้าเกลียดชังความรู้เกลียดชังพระวาทะ เกลียดชังพระวจนะของพระเจ้า ปฏิเสธปัดทิ้งไม่สนใจ ตั้งใจที่จะไม่เลือก แน่นอนครับ เมื่อเขาถูกปฏิเสธจากพระเจ้า นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รับความรอด พวกเขาปฏิเสธองค์ประกอบทุกด้านของการรับสติปัญญาไปเสียแล้ว พี่น้องครับจากตรงนี้นี่เองนะครับ เราจะเห็น บทเรียนที่สำคัญมากก็เรียกว่าสี่ขั้นตอนของการละเลย สี่ขั้นตอนของการที่คนคนหนึ่งนั้นจะไม่ได้รับความรอด สี่ขั้นตอนของการที่คนคนหนึ่งจะไม่ได้รับพระคุณของพระเจ้าในเรื่องของการบังเกิดใหม่ความรอด ประการแรกครับ ขั้นตอนแรกก็คือเขาเกลียดเกลียดความรู้ การเกลียดความรู้นั้นเกิดจากหัวใจที่แข็งกระด้าง พฤติกรรมที่แสดงออกมาคือไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับคำตักเตือนไม่ยอมรับการตีสอนไม่ยอมรับถ้อยคำที่มีสติปัญญา ครับเขาปิดใจครับ หลังจากที่เขาปิดใจเขาเกลียด เขาไปถึงขั้นตอนที่สองคือ ไม่เชื่อและไม่ยำเกรงพระเจ้า ไม่เชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนบาป เกลียดความรู้ที่บอกว่าตัวเองเป็นคนบาปก็ไม่เชื่อเมื่อไม่เชื่อปุ๊บเนี่ยนะครับก็ขาดความยำเกรงพระเจ้าครับ เพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นองค์บริสุทธิ์พระเจ้าเรียกร้องให้มนุษย์กลับใจพระเจ้าเรียกร้องให้มนุษย์สารภาพพระเจ้าเรียกร้องให้มนุษย์หันกลับมาหาพระองค์ เมื่อเขาเกลียดความรู้เกลียดความจริง เขาก็ไม่ยำเกรงพระเจ้า ความเชื่อก็ไม่เกิดครับเมื่อความเชื่อไม่เกิดความรอดไม่มีความดีที่เขาทำนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าความดีช่วยรอดไม่ได้ ต้องใช้ความเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์เท่านั้นการไม่ยำเกรงพระเจ้าก็นำไปสู่ประการที่สามครับก็คือว่าเขาจะไม่คำปังคำปรึกษาใดๆเลย พี่น้องครับการปิดใจการไม่ยอมเชื่อพระเยซู ก็ไปถึงการไม่ถ่อมใจไม่ยอมฟังคำปรึกษาคำตักเตือนสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเลย และในที่สุดครับดูหมิ่นสิ่งเหล่านั้นด้วยคือปัดทิ้งไม่สนใจ เหยียบย่ำ ดูถูก นี่ครับคือสี่ขั้นตอนของการที่คนคนหนึ่งนั้นเขาจะปฏิเสธพระเจ้าเกลียดความรู้ไม่เลือกที่ยำเกรงพระเจ้าคนเหล่านั้นจึงไม่รับความรอดจึงไม่ได้รับการบังเกิดใหม่เขาไม่รอดตั้งแต่ต้นแล้ว เขาอาจจะเข้ามาในโบสถ์เขาอาจจะเข้ามามีสามัคคีธรรมได้เรียนรู้ได้มีความสุขด้วยกันได้กินได้นอนได้ดื่มด้วยกันพี่น้องครับต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นหลักประกันนอกจากการที่เขาจะต้องกลับใจเขาจะต้องต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดของเขาเท่านั้น เรามาดูครับในข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม ผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง ในข้อ สามสิบเอ็ด ว่าเขาจะกินผลของทางของตนและอิ่มจากแผนการของตน เขาจะ เก็บเกี่ยวตามที่เขาหว่านนั่นคือครับหลักการของการหว่านและการเกี่ยวนั่นเอง ถ้าเราหว่านในย่านที่เป็นเนื้อหนังเราก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นเนื้อหนังก็คือความพินาศนิรันดร์ถ้าเราหว่านย่านพระวิญญาณก็คือหว่านโดยเริ่มต้นความเชื่อความศรัทธาในพระเยซูหันกลับ กลับใจใหม่ ได้เปลี่ยนชีวิตวิถีใหม่ทำให้เขานั้นได้มุ่งไปหาพระเจ้าได้รับความรอดบังเกิดใหม่ได้รับการขนามให้เป็นผู้ชอบธรรม เพราะฉะนั้นกฎแห่งความการหว่านและการเกี่ยวใช้ได้เสมอนะครับ และไม่ใช่เพราะพระเจ้าโหดร้ายแต่เขาเลือก เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าให้เราเลือกทางของพระองค์ เราได้รับผลหรือกินผลก็คือรับผลจากสิ่งที่เราเลือก พี่น้องครับการหลงในทางของคนโง่ก็จะฆ่าตัวเอง ฆ่าตัวตายการประมาทของคนโง่เขลาก็จะทำลายตัวเองเพราะฉะนั้นการหลงทางนั้นเป็นการหันหลังให้กับพระเจ้าอย่างเรียกว่า จงใจเต็มใจการประมาทนะครับก็คือความสบายใจแบบไม่กลัวบาปอยากจะมีความสุขแบบไม่กลัวบาปนะครับนั่นคือความมั่นใจในตัวเองตัวเองนั้นกลายเป็นรูปเคารพ แต่ตัวเองกลายเป็นเครื่องมือแห่งการทำร้ายตัวเอง ในข้อสามสิบสามครับสรุปสวยงามมากครับแต่ผู้ที่ฟังเราจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยและสงบโดยไม่กลัวภัยพิบัติทางออกมีครับก็คือฟังพระเจ้า ยอมฟังพระเจ้าครับ ถ่อมใจฟังพระเจ้าเราจะปลอดภัยไม่ใช่เพราะโลกไม่มีภัยนะครับแต่เพราะเราอยู่ในร่มเงาแห่งพระคุณแห่งสันติสุขจากพระปัญญาของพระเจ้า ความกลัวก็จะหมดไปครับแม้อยู่ในความมืดแม้ข้าพเจ้าเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชข้าพเจ้าไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตข้าพเจ้า พี่น้องครับอยากจะเชื้อเชิญเรานะครับหลายๆท่านเป็นคริสเตียนมานานถ้าถามว่าบังเกิดใหม่แล้วหรือยังกลับใจมาหาพระเยซูแล้วหรือยังได้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เติมเต็มในชีวิตของเราแล้วหรือยัง หรือเราเพิกเฉยครับเราจงใจปฏิเสธหรือถ้าหากว่ามีพี่น้องใครบางท่านนะครับ ถามแล้วพระเจ้าไม่ตอบ ต้องกลับมาเช็คตัวเองนะครับว่าทำไมพระเจ้าไม่ตอบอย่างอนพระเจ้าอย่าทิ้งพระเจ้าอย่าออกห่างพระเจ้าอย่าโกรธพระเจ้าครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรัก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาของข้าพงหลายซึ่งเป็นลูกของพระองค์ แต่เมื่อข้าพงหลายซึ่งเป็นลูกของพระองค์ขอปลา ขอสิ่งที่ดี พระองค์ทรงไม่ให้สิ่งที่ไม่ดี ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงให้ สติปัญญาก็คือพระวาทะ และพระวาทะคือพระเยซูคริสต์ และพระเยซูคริสต์ได้ทรงประทานชีวิตให้กับข้าพงหลายโดยการสิ้นพระชนของพระองค์บนไม้กางเขนและข้าพงหลายรับด้วยความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ข้าพงหลายยอมรับให้พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดของข้าพงทั้งหลายเพื่อข้าพงหลายจะได้รับความรอด และเก็บเกี่ยว ในสิ่งที่ข้าพงหลายได้หว่านไปข้าพงหลายจะปลอดภัยเมื่อเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชข้าพงหลายจะไม่กลัวอันตรายใดๆที่จะเกิดขึ้น ด้วยการพึ่งพาพระองค์ด้วยความเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระองค์ กราบทูลขอพระพรของพระองค์มาถึงผู้ที่รับฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกๆท่านในทุกๆวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝัน สอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้ เข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน